Of the platform edge.
ถึงว่านะครับพี่น้องนะครับ ประเทศไทยเนาะจะเกิดการนะครับผม อันเตอร์ซ็อกพี่น้องนะครับครับผมตึกถล่มพี่น้องนะครับผมแต่ว่าเนาะ เพิ่นยังเปิดนะครับเปิดให้ใช้ปกตินะครับผมสำหรับ การเดินทางโดยรถไฟฟ้านะครับ นี่ครับผมเนาะพี่น้องนะครับสายสีแดงนะครับเพิ่นก็ยังใช้งานอยู่นะครับผม อยากให้คนบ้านผมได้เห็นนะครับพี่น้องว่าเพิ่นยังใช้งานปกตินะครับ นี่ครับผมบรรยากาศเนาะ การเดินทางนะครับผม บอกเลยว่ายังใช้งานปกติพี่น้องนะครับนี่ครับโอ้โหนะครับเห็นบ่20 บาทนะครับพี่น้องตลอดสายนะครับ สุดยอดแอร์เย็นเจี๊ยบนะครับพี่น้องเลยนะครับแอร์เย็นเจี๊ยบเลย นี่ครับบรรยากาศนะ คนยังแบบ ใช้งานปกติครับพี่น้อง นี่ครับ ยังบิ่งปกติพี่น้องเอ้ยนี่ครับผม นี่ครับสถานีนะครับมีรังสิตมีหลักหกมีดอนเมืองนะครับการเคหะหลักสี่เนาะ จนไปถึงตลิ่งชันนะครับนี่ครับผม ประมาณ10กว่าสายพี่น้อง แต่ว่า20 บาทนะครับตลอดสาย นี่ครับผมเนาะมนุษย์ธรรมบ่ต้องเป็นห่วงนะครับผมเพราะว่าประเทศไทยเพิ่น นะครับ เพิ่นมีการวางแผนพี่น้องนะครับผมมีการจัดเนาะ ถึงว่าจะเกิดเรื่องนะครับผมแต่ว่ายังใช้งานคือเก่าพี่น้องนะครับเพราะว่าตอนนี้เพิ่นกำลัง
สถานีต่อไป ดอนเมือง
รับนักท่องเที่ยวพี่น้อง
The next station is ดอนเมือง
เลย นี่ครับผมบรรยากาศโอ้พี่น้องครับบรรยากาศดีขนาด
Station.
นี่ครับ ไวแห้งครับพี่น้องเลยนะครับไวแห้งไวแห้งผมยอมรับเลย แต่ก็สะอาดเห็นป่ะครับ เดือมใสมองๆเลยครับผมนี่ครับผมบรรยากาศเนาะเห็นป่ะครับ ป้าโหดไวเลยครับผม บ้านผมนี่เอิ้นรถไฟความเร็วสูงเลยครับพี่น้องนะครับแต่ว่าประเทศไทยเพิ่นเอิ้นว่ารถไฟธรรมดา สุดยอดของความไวครับ เบิ่งได้ครับ นี่ครับผมเนาะบรรยากาศนะครับผม นี่ครับ คนบ่ค่อยหลายพี่น้องเพราะว่ากำลังเริ่มสายแรกนะครับ เดี๋ยวไปเห็นกันอยู่ ดอนเมืองพี่น้องจะเห็นมานักท่องเที่ยวนี่โอ้โหเนาะ คึกคืนนะครับ อยากบอกก็เลยว่ามนุษย์ธรรมบ่ต้องเป็นห่วงเพิ่นนะครับที่ออกมาเว้าว่า รถไฟอาจสิวิ่งบ่ไล่พี่น้องเบิ่งครับผมโครงราง นี่ไปต่างจังหวัดก็มีเด้ครับ ไปต่างจังหวัดก็มีครับพี่น้องเอ้ย นี่ไปถึงดูนะครับผมเนาะภาคอีสานนะครับ พี่น้องไวแห้งไวแห้ง ดูครับผมบรรยากาศ ฝั่งนี้ก็ต้นไม้เขียวชอุ่มด้วยครับผม นี่ครับพี่น้องเอ้ยเนาะ ต้นไม้ยอมรับว่าโอ้โหพี่น้องนะครับเพิ่น อนุรักษ์เรื่องต้นไม้นะครับ เห็นบ่ครับบรรยากาศทางด่วนนะครับผม อยากให้ดุ้งเลยเห็นพี่น้องนะครับมาประเทศไทยเพิ่นยังวิ่งนะครับผมปกติเนาะ สำหรับรถไฟ นี่ครับไวขนาดพี่น้อง พี่น้องเลยนะครับบรรยากาศเบิ่งครับ การเดินทางยังสะดวกสบายคือเก่า
ดอนเมือง ผู้โดยสารสามารถเดินทาง
พี่น้องเอ้ย
ท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมือง ได้ที่สถานี
ดอนเมืองใกล้สิถึงนะครับพี่น้องเห็นบ่
At Don Mueang Station.
นี่บ่อนจอดรถเพิ่นครับ
Passengers can alight from this train to
ท่าอากาศยานอากาศดอนเมืองนะครับผมนี่ครับ
Station.
โคตรใหญ่เลยครับพี่น้อง เดี๋ยวนักท่องเที่ยวเต็มนะครับผมยกเลยว่านักท่องเที่ยวหลายแห่ง ในเขตแถวสนามบินนะครับ พูดนะพี่น้องเห็นบ่ บ่อนจอดรถมันก็มีนะครับรองรับไว้ เดี๋ยวตาเบิ่งนักท่องเที่ยวพี่น้อง
ด้านซ้าย
เพิ่นรอขึ้นนะครับรถไฟ
Open on the left
หลังจากที่ลงมาจากเครื่องพี่น้อง นี่ครับผมเนาะนักท่องเที่ยวเห็นบ่ครับอยู่ด้านนอก นี่ครับผมพี่น้องครับนี่ครับ สุดยอดสุดยอดนะครับผม นี่ครับผมพี่น้องเนาะ กระโปรงกระเป๋านะครับผมมีแต่ชาวต่างชาตินะครับ นี่ครับผม
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย
กระเป๋าเพิ่นสิมาเที่ยวนะครับผม
Doors will open on the left-hand side of the train.
นี่ครับพี่น้องเอ้ยนะครับบรรยากาศนะครับผม ยังวิ่งคือเก่าพี่น้องนะครับเห็นบ่ผู้โดยสารเต็มนะครับแน่น มีแต่นักท่องเที่ยวพี่น้องเอ้ยส่วนหลาย
รถไฟกำลังจะถึงสถานี
นี่ครับผมเนาะบรรยากาศ
ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปยังรถไฟฟ้า
นั่งสบายพี่น้อง
สีชมพูได้ที่สถานี
20 บาทตลอดสายนะครับผม
Arriving shortly at
คุณครับผมเนาะการเดินทาง ทุกเขตนะครับผม
Passengers can interchange to
ทางด่วนก็มีครับผมเนาะเดินทางแบบหลายเส้นหลายสายกันเลยนะครับ บอกเลยว่าบ่ต้องเป็นห่วงประเทศไทยนะครับประเทศไทยเพิ่น รับนักท่องเที่ยวอยู่ครับผมตอนนี้นะครับเพิ่นบ่ว่างเนาะ เพิ่นบ่ว่างครับผมเพราะว่านักท่องเที่ยวมาหลายแรงครับผมช่วงนี้
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย
ครับพี่น้องครับบรรยากาศโอ้โฮรถ รถหลายแรงครับ นี่ครับผมเนาะคนเบิ่งคนครับ คนแน่นเลยครับผม โอ้พี่น้องครับผมเนาะบรรยากาศนะครับรถ ขาออกนะครับผม หลายแรงครับผมตอนนี้นะครับรถขาออก น่าจะเดินทางออกต่างจังหวัดแหน่พี่น้อง เพราะว่าหลายๆคนก็อยากกลับบ้านกลับช่องครับผมตอนนี้เนาะ นี่ครับผมบรรยากาศ อาจสินะครับป๊าพี่น้องนะครับผมรถ เพิ่นกลับบ้านนะครับผมส่วนหลายเนาะ กลับบ้านแหน่หรือว่าเลิกจากเวียกจากงานครับ โอ้นะครับผม รถแบบแน่นนะครับผม ฝั่งขาออกแน่น ฝั่งขาเข้าบ่ค่อยมีปานใดครับ นี่ครับผมต้นไม้ใบหญ้าเนาะ เขียวชอุ่มครับผมประเทศไทย โอ้รถหลายแรงครับพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ เพิ่นน่าจะ
รถไฟกำลังจะถึงสถานี
ออกเดินทางไปต่างจังหวัดครับผมเพราะว่าใกล้สงกรานต์นะครับหลายๆคนก็ ไปยามบ้านนะครับพี่น้องไปยามบ้านกลับบ้านเนาะ นี่ครับบรรยากาศ โอ้พี่น้องครับเห็นบ่ การสร้างการสาเพิ่นมีตลอดครับผม
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย
เนี่ยครับ
Doors will open on the
บอกเลยว่า นะครับผมเนาะ
of the train.
แค่นะครับวิกฤตเล็กๆน้อยๆนะครับประเทศไทยรับมือไว้สบายนะครับ มนุษย์ถ้ำเป็นห่วงพี่น้องผมบอกเลยว่านะครับประเทศไทยเพิ่น รับมือนะครับอย่าง เต็มที่นะครับผม นี่ครับนักท่องเที่ยวนะครับ เต็มรถนะครับ ตอนนี้ถึงทุ่งสองห้อง ไปต่อนะครับ ไปต่อบางเขนครับผม นี่ครับบรรยากาศนะครับ การเดินทางพี่น้องนะครับ20 บาทตลอดสายนะครับถึงว่าสิไป
บางเขน
ไกลส่ำใดนะครับก็20 บาท คือกันครับ
Station.
นี่ครับผมเนาะ บอกเลยว่ามนุษย์ถ้ำบ่ต้องเป็นห่วงพี่น้องนะครับเพิ่นมีหลายเส้นทางนะครับในการสัญจร บ่ว่าจะเป็นด้านรถไฟนะครับด้านทางด่วนต่างๆ นี่พี่น้อง
รถไฟกำลังจะถึงสถานี บางเขน
ครับรถเนาะหลายๆเส้นหลายๆสายนะครับยัง
บางเขน
สัญจรปกติครับพี่น้องเอ๋ยนะครับเพราะว่ามันเหตุการณ์ที่ผ่านมามันก็บ่ได้รุนแรงปานใดครับบ่ได้รุนแรงถึงขั้นแบบ ต้องได้หยุดทุกอย่างนะครับผมอย่างเช่นมนุษย์ถ้ำบอกว่านะครับรถไฟสายสีแดงหรือว่ารถไฟนะครับในประเทศไทยจะ
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย
หยุดวิ่งเพิ่นว่านะครับ
Doors will open on the
ผมบอกเลยไปเลยครับผมพี่น้องหยุดแท้เนาะแต่ว่าหยุดแค่วันเดียวนะครับ วันต่อมาก็วิ่งเหมือนเดิมนะครับทุกอย่างก็ เข้าโหมดปกตินะครับตอนนี้ นี่ครับผมพี่น้องเอ๋ยนะครับตอนนี้ถึงนะครับสถานีจตุจักรนะครับ จะเห็นได้ครับผมว่าต้นไม้ใบหญ้านะครับผมที่ทาง เขตนี้นะครับเพิ่นอนุรักษ์ไว้ นะครับภาพมุมสูงนะครับผมพี่น้อง โหเนาะ สุดยอดครับ นี่ครับผมจุดต่างๆนะครับผม เห็นไปเลยครับผมประเทศไทยนะครับในจุดนี้เนาะถือว่า เห็นแบบ ความสวยความงามนะครับผมของ ตึกนะครับของ ต้นไม้ใบหญ้าพี่น้องนะครับที่เพิ่นปลูกไว้ นี่ครับผมด้านถนนหนทางนะครับผมเนาะ หลายๆจุดหลายๆบ่อนนะครับ อ๋อพี่น้องรถหลายแรงรถหลายแรงครับพู้น อ๋อครับ เดี๋ยวก็จะถึงสถานีกลางบางซื่อนะครับผม อ๋อนี่ครับผมหลายๆจุดหลายๆบ่อนเนาะ
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย
โอ้นะครับประเทศไทย
On the left-hand side of the train.
ยังมีอิหยังหลายๆอย่างที่ผมบ่เห็นนะครับ โอ้พี่น้องตึก แต่ละจุด บอกไว้เลยว่าตึกนะครับแต่ละอย่างเนาะคือฝีมือคนไทยสร้างนี่แบบ ได้มาตรฐานพี่น้อง ถ้าเป็นฝีมือของคนไทยน่ะแม่นได้มาตรฐานแน่นอน ที่เราเห็นแบบนี้นะครับเห็นบ่ ตึกสูงๆหลายแห่งนะครับผม ที่หนาแน่นเนาะ ถ้าว่างบนะครับหรือว่า ประเทศไทยลงมือเองนะครับแบบว่าสร้าง กับประเทศอื่นพี่น้องนะครับยกเว้นประเทศจีนเนาะ ถ้าเป็นญี่ปุ่นนะครับเป็นญี่ปุ่นจะแข็งแกร่ง โครงสร้างนะครับผม ผมมักนั่งรถไฟสายสีแดงเพราะว่ามันไวพี่น้อง มันไวแล้วก็นั่งแบบ สุดยอดนะครับการเดินทางโดยรถไฟสายสีแดงถือว่า เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมมักก็คือความไว
สถานีต่อไป สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
นี่ครับพี่น้อง
The next station is
นี่ครับผมเนาะ เมืองวิวนำกันพี่น้องนะครับ
กรุงเทพอภิวัฒน์
เห็นบ่ตึกหลายๆบ่อนนะครับตึก
Central Terminal
เนี่ย
Station.
ตึก BTS ก็มีครับผม โอ้พี่น้องเนาะโครงสร้างบ้านเพิ่นนะครับที่ ก่อตั้งนะครับ บอกเลยว่าบ่ยอมหยุดง่ายๆครับผมเนาะสำหรับการเดินทาง บ่ว่าจะเป็นนะครับทางรถไฟนะครับหรือว่าทาง ถนนเลียบด่วนธรรมดานะครับโอ้ครับพี่น้องรถไฟนะครับแต่ละลำว้าวพี่น้องรถไฟหลายแห่งครับอยู่ชั้นล่างนะครับ รถไฟแต่ละคันนะครับผมเห็นบ่พี่น้อง จุดนี้นะครับผมเป็นจุดที่รองรับรถไฟเนาะ โอ้เห็นบ่ครับตึก BTS โอ้พี่น้องครับมาฮอดสถานีกลางบางซื่อแล้วครับผม นี่ครับพี่น้องเอ้ยนะครับมาฮอดจอดถึงนะครับสถานีกลางนะครับกรุงเทพอภิวัฒน์พี่น้อง เห็นบ่ครับนักท่องเที่ยวนะครับผมนะ นี่ นะครับเบิ่งครับพี่น้องเอ้ยนะครับมนุษย์ถามว่ารถไฟประเทศไทยสิเซาวิ่งแล้วเพิ่นว่า บ่มีหยังพี่น้องนะครับบ่มีผลแน่นอนนะครับผมเพราะว่าการสัญจรนะครับประเทศเพิ่นเนาะ หลังจากที่เหตุการณ์นะครับผมเนาะแผ่นดิน ไหวนะครับอยู่พม่านะครับจนมาฮอดประเทศไทยนะครับ ล่าสุดเพิ่นก็รับนักท่องเที่ยวพี่น้องเอ้ยนะครับนี่ครับ เนี่ยรับนักท่องเที่ยวเนาะเนี่ยเห็นบ่ครับจะมาเที่ยวสงกรานต์กันนะครับผมเนาะบอกเลยว่าปังบ่ไหวพี่น้องนะครับที่จะมาฮอดวันที่11 12พี่น้องนะครับผมก็เริ่มแล้วนะครับบอกเลยว่าแตกแน่นอน นี่ครับผมบรรยากาศนะครับ นี่ครับผม รถไฟ บอกเลยว่ารับนักท่องเที่ยวแน่นนะครับแน่นตลอด โอเคครับพี่น้องเอ้ยนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ นี่แหละครับผมมาพามาเบิ่งเนาะว่านี่ครับผมล่าสุด รถไฟเพิ่นก็ยังวิ่งคือเก่าพี่น้องบ่มีหยังสิแบบ หยุดเพิ่นไล่หรอกครับผมเนาะเพราะว่าล่าสุดนี่ประเทศไทยกำลัง เตรียมรับนักท่องเที่ยวพี่น้องมาจากหลายประเทศเนาะซึ่งว่าสงกรานต์นี่นะครับแตกแน่นอนนะครับรอติดตามเบิ่งพี่น้องว่าสิเป็นจังไดเนาะ ประมาณนี้ครับผมเนาะคลิปนี้อยากให้เบิ่งทุกท่านได้เห็นนะครับว่ารถไฟสายสีแดงเพิ่นนะครับหรือว่าหลายๆหลายๆสายนะครับเพิ่นยังวิ่งคือเก่านะครับ โอเคพี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับขอลาตัวไปก่อนเลยครับผมขอบคุณหลายๆที่มาติดตามรับชมนะครับผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ